ครับสาธุครับ
น้อมกราบสาธุ
ท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับชั้นอินทรีย์ภาวนาสูตร วันนี้ก็จะมาสาธยายพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะนะครับ
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมก็เชิญได้เลยเนาะ
น้อมกราบสาธุค่ะ
เชิญเลยครับเว้นระยะห่างมากไปแล้วครับไม่ต้องเว้นระยะห่างในนี้ไม่มีโควิดครับ
สาธุค่ะ ข้าพเจ้านางพิกุลสริยา กำหนด ท่องพระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ 1/2 ข้อที่853ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ป่าไผ่ ในนิคมชื่อกัจฉังคลาครั้งนั้นแล อุตตรมานพ ศิษย์พราหมณ์ปาลาสิริยะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับ แล้วทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ข้อที่854พอนั่งเรียบร้อยแล้ว พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสถามดังนี้ว่า ดูก่อนอุตตระ ปาลาสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกหรือเปล่า แสดงพระโคดมผู้เจริญ ดูก่อนอุตตระแสดงอย่างใดด้วยประการใด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ในเรื่องนี้ ท่านปาลาสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกทั้งหลายอย่างนี้ว่า อย่าเห็นรูปด้วยจักษุ อย่าได้ยินเสียงด้วยโสต ดูก่อนอุตตระ เมื่อเป็นเช่นนี้ คนที่เจริญอินทรีย์แล้วตามคำของ ปาลาสิริยพราหมณ์ต้องเป็นคนตาบอด ต้องเป็นคนหูหนวกเพราะคนตาบอดไม่เห็นรูปด้วยจักษุ คนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงด้วยโสต
เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว
เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว อุตตรมานพ ศิษย์ ปาลาสิริยพราหมณ์นั่งนิ่งเก้อเขินคอตก ก้มหน้าซบเซาหมดปฏิภาณจึงรับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า
ข้อ855ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค
ข้อ855ลำดับนั้น ท่านพระ
พระผู้มีพระภาค
ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค
ทรงทราบว่า
ทรงทราบว่าอุตตรมานพ ศิษย์ปาลาสิริยพราหมณ์นิ่งคอตกก้มหน้าซบเซา หมดปฏิภาณ จึงรับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ ปาลาสิริยพราหมณ์ย่อมแสดงการเจริญอินทรีย์ แก่สาวกทั้งหลายอย่างหนึ่งส่วนการเจริญอินทรีย์อันไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะย่อมเป็นอีกอย่างหนึ่ง ท่านพระอานนท์ทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้สุคต เป็นการสมควรแล้วที่พระผู้มีพระภาค จะทรงแสดงการเจริญอินทรีย์อันไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ ภิกษุทั้งหลายฟังต่อพระผู้มีพระภาค แล้ว จักทรงจำไว้ ดูก่อนอานนท์ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไป ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุค่ะท่านอาจารย์กับ
สาธุ
อินทรีย์ภาวนาสูตรอริยะ1/2ด้วยวินทรีย์ภาวนาสูตร แบบอริยะ2/2ข้อที่856พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสดังนี้ว่า ดูก่อนอานนท์ ก็การเจริญอินทรีย์ อันไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจ และไม่ชอบใจขึ้นเพราะเห็นรูปด้วยจักษุ เพราะเห็นรูปด้วยจักษุเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตายาบ อาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคือ อุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่น ดูก่อนอานนท์ ภิกษุรูป ภิกษุ ภิกษุ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง สาธุ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจ
ความไม่ชอบใจ
ความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ และไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้ว อย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือน อย่างบุรุษ มีตาดีกะพริบตาฉะนั้น อุเบกขาย่อมดำรงมั่น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ ในรูป ที่รู้ได้ด้วยจักษุ อย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ ข้อที่857 ดูก่อนอานนท์ ประการอื่นยังมีอีกภิกษุ เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นเพราะเห็น เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นเพราะได้ยินเสียงด้วยโสต เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตายาบอาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตายาบ อาศัยกันเกิดขึ้น ยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วนั่นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่น ดูก่อนอานนท์ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ และไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้น แล้วอย่างนี้ ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบาก เหมือนอย่าง บุรุษ มีกำลังดีดนิ้วมือโดยไม่ลำบากฉะนั้น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ ในเสียงที่รู้ได้ด้วยโสตอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่า ในวินัยของพระอริยะ ข้อที่858ดูก่อนอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ดูก่อนอานนท์ ประการอื่นยังมีอีกภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ เพราะ ดมกลิ่นด้วยคานะ เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตายา อาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ อันเกิดขึ้นแล้ว นั่นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นดูก่อนอานนท์ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบาก เหมือนอย่าง หยาดน้ำกลิ้งไปบนใบบัวย่อมไม่ติดในที่กลิ้งไปสักน้อยหนึ่งฉะนั้น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ ในกลิ่นที่รู้ได้ด้วยฆานะอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ ข้อที่859ดูก่อนอานนท์ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ และไม่ชอบใจ เพราะ ลิ้มรสด้วยชิวหา เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังขตะหยาบ อาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วนั่นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่น ดูก่อนอานนท์ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้น แล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบาก เหมือนอย่างบุรุษ มีกำลังตะล่อมก้อนเสหะไว้ตรงปลายลิ้นแล้วถ่มไปโดยไม่ลำบากฉะนั้น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ ในรสที่รู้ได้ด้วยชิวหาอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ ข้อที่860ดูก่อนอานนท์ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ เพราะถูกต้องโพธพะด้วยกาย เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังขตายาบอาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับ ความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิด ขึ้นแล้วนั่นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่น ดูก่อนอานนท์ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ และ ไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั่นเสีย อันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบาก เหมือนอย่างบุรุษ มีกำลังเหยียดแขนที่คูหรือคูแขนที่เหยียดโดยไม่ลำบากฉะนั้น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ ในโพธพะที่รู้ได้ด้วยกายอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่า ในวินัยของพระอริยะ ข้อที่861ดูก่อนอานนท์ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ เพราะ รู้ธรรมารมณ์ด้วยมโน เธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ ชอบใจ ขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังขตายาบอาศัยกันเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดปาณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้วนั่นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นดูก่อนอานนท์ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ อันเกิดขึ้นแล้ว ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบาก เหมือนบุรุษมีกำลัง หยดหยาดน้ำสองหรือสาม หยดลงในกระทะเหล็กที่ร้อนจัดตลอดวันความหยดลงแห่งหยาดน้ำนั้นยังช้าทันทีนั้นหยาดน้ำนั้นยัง จะถึงความสิ้นไปแห้งไปเร็วทีเดียวฉะนั้น ดูก่อนอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในธรรมารมณ์ ที่รู้ได้ด้วยมโนอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ
เขามาส่องพี่
ดูก่อนอานนท์ อย่างนี้แลเป็นการเจริญอินทรีย์ อย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ
เออย้ายออกไป
ข้อที่ 862ดูก่อนอานนท์
เจอคนทุ่มนึงนะ ไหนกันแน่ หลายมุมเหลือเกิน
862ดูก่อนอานนท์ ก็พระเสขาผู้ยังปฏิบัติอยู่เป็นอย่างไรดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ เพราะเห็นรูปด้วยจักษุ เธอย่อมอึดอัดเบื่อหน่ายเกลียดชังความชอบใจความไม่ชอบใจ
อย่างไรเสียงพีท
ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ
เสียงร้องเอกลักษณ์ คนเดียว เมื่อวานล้มได้ยังถึกเลยอ่ะ
อันเกิดขึ้นแล้วนั่น
มองแย่งขนมหรือเปล่า
เกิดความชอบใจเกิด
เวลาแย่งขนมนี่ร้อง
ความไม่ชอบใจ
ตัดใจเลยนะพี่แย่งขนมจะร้องไห้ล้มมา
ความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจ
คนอะไรวะ
และไม่ชอบใจเพราะได้ยินเสียงด้วยโสต เพราะดมกลิ่นด้วยฆานะเพราะลิ้มรสด้วยชิวหา เพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายเพราะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยมโน
แล้วพ่อแล้ว
เธอย่อมอึดอัดเบื่อหน่ายเกลียดชังความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจ
เพราะอะไร
และไม่ชอบใจ
เขาไม่รู้ครับพี่ มันก็สำเนียง
อั นเกิดขึ้นแล้ว อันเกิดขึ้นแล้วนั่น ดูก่อนอานนท์ อย่างนี้แลชื่อว่าพระ
ใช่ค่ะ
เสขะ ผู้ยังปฏิบัติอยู่สาธุค่ะท่านอาจารย์ ข้อที่863ดูก่อนอานนท์ ก็พระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้วเป็นอย่างไรดูก่อนอานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นเพราะเห็นรูปด้วยจักษุเธอ ถ้าหวังว่าจะ เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่ง ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของ ไม่ปฏิกูลอยู่ได้ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่ง ไม่ปฏิกูล ว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของ ปฏิกูลอยู่ได้ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่ง ทั้งปฏิกูล และ ไม่ปฏิกูลว่าเป็นของ ไม่ปฏิกูลอยู่ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ถ้าหวังว่า จะมีความสำคัญในสิ่งทั้งไม่ปฏิกูลและปฏิกูลว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉยเว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั่นอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ ข้อที่ 864
864 64
สาธุค่ะดูก่อนอานนท์ ประการอื่นยังมีอีกภิกษุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจ เพราะได้ยินเสียงด้วยโสตเพราะดมกลิ่นด้วยฆานะเพราะลิ้มรสด้วยชิวหาเพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายเพราะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยมโน เธอถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่งปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของ ว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ได้ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่ง ไม่ปฏิกูล ว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะมีความสำคัญในสิ่ง ทั้งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลว่าเป็นของไม่ปฏิกูลอยู่ก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของ ไม่ปฏิกูลอยู่ได้ถ้าหวังว่า จะมีความสำคัญในสิ่ง ในสิ่งไม่ปฏิกูล
และปฏิกูล
และปฏิกูลก็ย่อมเป็นผู้มีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของ
ว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ก็ย่อมมีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้
ก็ย่อมมีความสำคัญในสิ่งนั้นๆว่าเป็นของปฏิกูลอยู่ได้ ถ้าหวังว่าจะวางเฉยเว้นเสียซึ่งสิ่งปฏิกูลและไม่ปฏิกูลทั้งสองนั่นอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะก็ย่อมเป็นผู้วางเฉยในสิ่งนั้นๆอยู่อย่างมีสติสัมปชัญญะได้ ดูก่อนอานนท์ อย่างนี้แลชื่อว่าพระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้ว ข้อที่856 อ๋อ55น้อมกราบสาธุค่ะท่านเจ้า855 865ดูก่อนอานนท์เราแสดงการเจริญอินทรีย์อย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะ
แสดงพระเสขะ
แสดงพระเสขาผู้ยังปฏิบัติอยู่แสดงพระอริยะผู้เจริญอินทรีย์แล้ว ด้วยประการฉะนี้แลดูก่อนอานนท์ กิจใดอันศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์อาศัยความอนุเคราะห์ พึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ ดูก่อนอานนท์ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเพ่งฌานอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้เดือดร้อนในภายหลัง นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราแก่พวกเธอ ท่านพระอานนท์ พระผู้มีพระภาค สาธุค่ะท่านอาจารย์พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระภาสิทธินี้แล้วท่านพระอานนท์จึงชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคฉะนี้แล น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุท่านพิกุลสริยาเก่งมาก
สาธุค่ะ
เป็นไงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
สาธุค่ะ สาธุค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมกิเลสมัน
สาธุค่ะ
จะเล่นงานท่านอย่างเดียว นะท่านก็ผ่านนั่นก็ถือว่าบรรลุพระสูตร อินทรีย์ภาวนาสูตรแล้วต่อไปก็เหลือแค่ โลมัสสาสะปัสสาสะ ก็เดินมรรคในปีต่อไปหายปวดหัวยัง
หายแล้วค่ะท่านอาจารย์
โล่งเป็นปิดทิ้งเลย นะโล่งเป็นปิดทิ้ง
โล่งเลยค่ะ โอ้สาธุค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
หายไปไหนแล้วไม่รู้ค่ะ
ก่อนพวกนี้ยังมึนตึ๊บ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 อยู่เลยเนาะ
มันเจ็บค่ะ
โล่งหายไปเลยเกลี้ยงเลย
วิ่งไหม
ไปไหนวะเห็นไหมสู้พระสูตรพระองค์ไม่ได้หรอก
สาธุค่ะท่านอาจารย์
กิเลสมันอย่างนี้แหละ นะ เอาไม่เป็นไรนะอันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุให้กับท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับอินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ ผู้บรรลุพระสูตรแล้วนะ ก็เหลือแค่โลมะสาสะปัสสาสะดับท่านก็จะบรรลุบริบูรณ์นะ เอาละมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
น้อมกราบเทพเท้าท่านอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์
เอาละถ้าไม่มีอะไรจะกล่าวก็ ขออนุญาตใช้เวลากับท่านพิกุลสริยาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์สาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ